สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ถ่ายคลิปวันฮาโลวีนกันนะคะ มาเลยค่ะ เรายังคิด ว่าจะถ่าย เป็น อะไรไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดดู เราจะมาลองถ่ายคลิปวันฮาโลวีนนะคะ เราจะลงยูเราจะลง YouTube นะคะ แต่ อะไรคะ อืม อันนี้ไม่ค่อยสว่าง เดี๋ยวเราจะเลือกค่ะว่าเราจะถ่ายตรงไหน เดี๋ยวเราไปเอากระจกก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ เรามาเอากระจกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายกันเลยนะคะ เราจะถ่ายเป็นผีธรรมดาดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะถ่ายเป็นผีธรรมดานะคะ เรามีอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะค่ะ เราจะมาเริ่มถ่ายกันค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ โอ้ย แต่ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใน YouTube อะค่ะ ตัวอย่างใน TikTok กดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดถูกใจ เดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์ เราจะ ยังไม่พอ เดี๋ยวเรา เราลืมของอีกหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปเอามาก่อนนะคะ ขอออกมาก่อน เดี๋ยวเราเปลี่ยนใจกลับไปถ่ายที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอาของมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่ม ถ่ายกันเลยค่ะวันฮาโลวีน มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มถ่ายเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายกันเลยนะคะ กลัวล้มมากเลยเก้าอี้นะ อืม เราจะเริ่มจากแปะ และตรงนิ้วก่อนนะคะเราจะเลือกนิ้ว เราจะเอานิ้วนี้นะคะ เสียวมากเลย แล้วไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า อืมค่ะแปะตรงนี้ค่ะแปะตรงนิ้ว ไหนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเรามียาดมได้แต่ยาดมเราไม่ได้ใช้ เราก็จะเราก็มีสีทาปากด้วยนะคะแบบ แปะไม่ได้แปะไม่ติด ได้ละก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเราแปะที่นิ้ว ชี้นะคะ แปะไม่ได้อ่ะ แปะไม่เป็น เราจะเลือกนิ้วก้อยแทนดีกว่า อืม แล้วเราก็จะ เอา ที่เอาลิปสติกอะค่ะ มาป้ายป้าย เรามีสามสีนี้ด้วยกันค่ะสีแดงสีแดงเข้มแล้วก็สีชมพูค่ะ เราก็จะมาป้ายป้ายแบบนี้เลยนะคะ อืม จะเหลือไหม เราก็จะ ใช้สีนี้นะคะ ไม่ดีกว่าสีนี้มันเข้มเกินไปไม่สกอะค่ะ เราจะทาปากสีนี้เลยอ่อน สีแดงอ่อน เราจะดำทาไปนะคะ ทาขอบขอบปาก วันฮาโลวีนเราก็จะแต่งประมาณนี้แหละค่ะ แต่ยังไม่เสร็จ เราจะทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะมันไม่สะดวก นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่เป็นผีธรรมดานะคะ เป็นไงบ้างคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะกดเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เราแต่เป็นผีธรรมดานะคะ